โอเคครับ แผนเทรดตลาดเช้านะครับสำหรับห้อง VIP ก็เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวขึ้นมาแถวๆ81เนี่ยอาจจะย่อก่อน ถ้าไม่ย่อก่อนเนี่ยเดี๋ยวขึ้นไป sell zone เลยนะครับ ถ้าขึ้นไป sell zone ก็เดี๋ยวจะย่อมาสัก81เนี่ยย้ำโครงสร้าง ก็ถ้าใครเสี่ยง sell นะ ถ้าใครจะเล่นเสี่ยง sell ก็ เสี่ยง sell ลงมาก็มาเนี่ยมาเก็บตังค์กันแถว81นะครับ ขึ้นไปแถว93ตรงเนี้ยประมาณ88ถึง93ถึง97เนี่ย88ถึง788ถึง97เนี่ยเดี๋ยวย่อลงมาแถว81ก็เคลียร์ตังค์ไปก่อน เพราะว่ามีโอกาสเป็นโซนย้ำโครงสร้างที่ระดีดขึ้นต่อสูงมากนะครับสำหรับขา sell คือผมมองว่าหน้า buy ได้เปรียบกว่านะถ้าใครจะเล่น buy นะครับ แต่ buy ตรงนี้ไม่สวยนะ ผมบอกเลย buy ตรงนี้มีโอกาสติดดอยอยู่นะครับเพราะมันมีโอกาสที่จะย่อลงมาแถว 60 ก่อนแล้วค่อยเด้งอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ให้รอการเบรกขึ้นไปก่อน แล้วเดี๋ยวรอการย่อลงมาย้ำโครงสร้าง ตรงนี้แถวๆนี้แถวๆ81ถึง97เนี่ยไอ้81ถึง77เนี่ยแล้วค่อย buy กลับขึ้นไปนะ ตรงนี้ก็จะโอเคดูหน้าตาแล้วหน้าตากราฟน่ารักนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ ถ้าเลาะย่อหยุดหลุดลงมานะครับ ย่อหลุดมาประมาณ60ถ้าหลุด60ลงมาเดี๋ยวเรามารอ buy อีกทีคือ52กับ46นะครับSL ไว้ที่ประมาณ36 37เนี่ยนะครับ ลุ้นติด ลูกใหญ่ขึ้นไปเนาะแต่ถ้าหลุด อันนี้นะหลุด36อีก มารอเนี่ยครับ25เนาะ swap zone ลงมาไม่เป็นไร stop loss ได้แล้วเดี๋ยวเรามารอ buy ลึกกันอีกทีหนึ่งนะครับ อาจจะไกลนิดนึงนะ stop loss นะครับ ตลาดเช้า MMDD ครับ ไม่น่าจะเสียตังค์ได้เพราะตลาดเช้าวันนี้ไม่มีข่าวด้วยนะครับ ก็อาจจะเป็น sideway แต่อาจจะเป็น sideway up อะไรเงี้ยแต่ถามผมว่าผมอยากให้เล่นขา buy ขึ้นไปมากกว่านะ ตรงนี้ แบบตรงเนี้ยปรับ T wave เสร็จแล้วเนี่ย ปรับ T wave เสร็จแล้วก็เดี๋ยวย่อลงมาย้ำโครงสร้างตรงนี้ทีนึงก็เดี๋ยวก็ดีดขึ้นไปนะครับ โอเค แผนตลาดเช้าเนาะแต่ถ้าใครมี buy ก็88นะครับ TP แรกเนาะผมก็ยังถือไม้ ไม้นี่อยู่เลยนะครับ ไม้ buy ตั้งแต่ นู่นเลยอะตั้งแต่เท่าไหร่ละ37เนี่ยไม้ buy ตั้งแต่37อยู่เลย นี่ไม้ buy ปลายไส้ นี่ไม้ buy ปลายไส้ของเรานะครับ37 TP ไม่ตั้งครับ เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งแต่ถ้ายืน6 2,600ได้น่าจะไปไกลเลยนะครับ น่าจะไปถึงประมาณ2,610ถึง2,620ได้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวรอดูการยืนโครงสร้างตรงนี้ก่อนถ้ายืนได้ก็เดี๋ยวไปต่อเนาะแผนตลาดเช้าก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรอดูอีกทีคือตลาดเย็นแต่วันนี้ไม่มีข่าวก็น่าจะเล่นยากอยู่นิดนึงนะครับ น่าจะ sideway ก็ MMDD ครับ ไม่ต้องไปเสี่ยงมาก